สวัสดีครับผมคนชอบหวย Channel นะครับอาจารย์เปียกคนชอบหวย Channel มื้อนี้มาบอกนะครับ สูตร ลอยมาลัย กับสูตรลับนะครับ สูตรลับของอาจารย์ที่ ใส่ประจำนะครับ สูตรลอยมาลัยงวดที่แล้วนะครับ เข้าที่สองหกหกสองเด้อครับเด้อ เด่น สองเด่นหกนะครับงวดที่แล้วนะครับ หกสองตัวสองสองตัวนะครับ เข่าเต็มเต็มนะครับพี่น้อง ส่วน สูตรลับนะครับ เข้าที่สามเจ็ดเจ็ดสามนะครับ เข้าที่สามเจ็ดเจ็ดสาม งวดนี้นะครับผม หนึ่งตุลาคมนะครับ หนึ่งตุลาคมฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ติดตามรับชมนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาเบิ้งลอยมาไล่นะครับหนึ่งตุลาคมนะครับ ตุลาคมหกเจ็ดนะครับ ลอยมาไล่งวดนี้นะครับอย่าลืม ศูนย์กับสามนะครับผมศูนย์กับสาม จับศูนย์สองศูนย์แปดศูนย์ห้า ศูนย์ศูนย์นะครับ สามสองสามแปดสามห้า สามศูนย์นะพี่น้องเด้อ หนึ่งตุลาคมร้อยมาลัยนะครับ ส่วนสูตรลับนะครับสูตรลับของเฮา เก้าสามศูนย์หกนะครับ เก้าสามศูนย์หก โซนกันที่สามศูนย์นะพี่น้องเด้อ สามศูนย์นะครับ เด่นสามเด่นศูนย์ชนที่สามศูนย์ด้วยนะครับ สูตรลับของอาจารย์นะครับ งวดที่ผ่านมาเขาก็ได้ สามเจ็ดนะครับ งวดก่อนนั้นเขาก็ได้ โอ้เข้ามาดีครับผม งวด หกเจ็ดกับแปดสองนี่ก็ เข้าบนล่างนะครับ งวดเก้าสามพี่น้อง เก้าสามก็เข้าครับ งวด ศูนย์สี่ ห้าศูนย์สี่ก็เข้าเด้อพี่น้องเด้อ งวดนี้ ติดตามลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สูตร A สูตร B นะครับสูตร B เป็นสูตร ลับของอาจารย์นะครับ สูตร A ก็เป็นสูตรรองลงไปนะครับ จับให้พี่น้องเลยครับ งวดนี้สี่ตัวนะครับสี่ชุดนะครับผม จับให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ได้นำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก่อนนะครับ มีหม่องซื้อตรงใดก็ซื้อไปก่อนได้อพี่น้องเด้อ ให้เลือกซื้อ สามเก้ากับสามศูนย์ก่อนนะพี่น้องเด้อ ถ้ามากหลายตัวเนี่ยก็นำ แปดเจ็ดห้าหนึ่งสามเก้า สามศูนย์นำเด้อพี่น้องเด้อเป็นชุดรองเด้อพี่น้อง มาแบบโฉมใหม่นะครับอาจารย์เปียกคนชอบหวย Channel มาแบบโฉมใหม่ บ่ได้เฮ็ดสูตร หลายสูตรมาให้พี่น้องได้ชมคือเก่าได้อครับเด้อเฮ็ดแค่ ผลลัพธ์ สูตรที่ ดีที่สุดนะครับ สูตรที่ดีที่สุดของคนชอบหวย Channel ของเฮานะครับนำมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนะครับสูตรร้อยมาไล่ครับ Never die ครับบ่มีวันตายครับพี่น้อง ได้มา เรื่อยๆครับผม หลุดบ้างเขา เวลาเขาก็เขาดีเลยพี่น้องเด้อ ก็คัดมาจับชนกันนะพี่น้อง งวดที่แล้ว สองหก สองหกหกสองนะพี่น้องงวดที่แล้ว เน้นสอง เด่นสองเด่นสามจับที่สองหก ให้เน้นนะครับสองสองตัวหกสองตัวนะครับ ให้เน้นสองหกหกสองนะพี่น้องเด้องวดที่แล้ว เข้าเต็มเต็มเลยครับ เข้าทั้งบนทั้งล่าง สามเจ็ดกับเข้าพี่น้อง งวดนี้อย่าลืม มาแบบโฉมใหม่นะครับรูปแบบใหม่นะครับพี่น้องให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านได้เข้าใจเลยนะครับ ว่าจะนำตัวใดนะครับ ไปซื้อนะครับ ถ้าชอบตัวเดียว เน้นตัวนี้นะพี่น้องเด้อ แต่ว่าอาจารย์ให้ทั้งเบิดสี่ตัว เน้นที่ ช่องนี้นะครับแต่ตัวเดียวเน้นตัวนี้นะครับพี่น้องเด้อ ชุดรองชุดเด่น สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมพ่อแม่พี่น้อง ทุกทุกท่านหลังจากห่างหายไปโดนนะครับ จะ ช่องของเฮาก็จะมี การติดตาม ตามติดชีวิตอาจารย์เปียกนะครับ ตามติดชีวิตอาจารย์เปียกไปเรื่อยนะครับเมื่อใดอยากคุยเรื่องหวยก็จะคุยนะครับ เมื่อใดอยากคุยเรื่อง ธุรกิจส่วนตัวนะครับ ว่าอาจารย์เฮ็ดอีหยังนะครับทำงานอีหยังค้าขายแบบใดจังใด นะครับก็จะมีลงนะ ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ขอให้ทุกท่าน นำตัวเลขไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะพี่น้องเด้ออย่าลืมครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลต้อง ตัวนี้นะครับ แล้วก็ชุดรอง สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับผม